ความมหัศจรรย์ในการปกปักรักษาอัลกุรอาน อัลลอฮฺได้เรียกคัมภีร์เล่มสุดท้ายของพระองค์ว่า อัลกุรอาน เป็นการบ่งชี้ว่ามันจะถูกอ่านและถูกปกปักรักษาไว้ในหัวใจ และพระองค์ก็ยังได้เรียกอัลกุรอานในหลายต่อหลายโองการว่าอัลกิตาบ เป็นการบ่งชี้ว่าอัลกุรอานได้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ซึ่งทำให้อัลกุรอานถูกปกปักรักษาในสองลักษณะนี้ไปพร้อมๆกัน ดังนั้นเมื่อมีโองการใดก็ตามถูกประทานลงมายังศาสนทูต ก็จะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรต่อหน้าท่าน และจะถูกท่องจำด้วยการถ่ายทอดจากปากของท่าน และไม่ว่าพยานที่เป็นบรรดานักท่องจำจะมากมายกี่คนก็ตาม ย่อมไม่เป็นที่ยอมรับจนกว่ามันจะสอดคล้องกับสิ่งที่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรจะไม่เป็นที่ยอมรับ หากมันไม่ตรงกับสิ่งที่ถูกท่องจำมาจากปากของท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ ในขณะที่นักเทววิทยาชาวคริสต์ได้ยืนยันว่า ความแตกต่างที่ปรากฏในคัมภีร์ไบเบิลเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยปกติวิสัย เหตุเพราะต้นฉบับของคัมภีร์นั้นมีความหลากหลาย ปีที่มีการบันทึกก็แตกต่างกัน และเนื้อหาที่ถูกบรรจุในคัมภีร์ไบเบิลฉบับต่างๆ ก็ไม่ได้สดใหม่ขณะที่วิวรณ์ถูกประทานลงมา ถึงแม้พวกเขาจะมองว่าเพียงพอแล้วที่คัมภีร์เหล่านี้จะมีเนื้อหาชี้นำทางแก่มนุษยชาติได้ แต่ในความเป็นจริง คนที่ศึกษาด้วยหัวใจที่เป็นกลาง ต่างยืนยันว่าอัลกุรอานนั้นปราศจากความบกพร่องและความขัดแย้งของเนื้อหาอย่างแน่นอน เพราะทั้งสำเนาและความหมายคือพระดำรัสของอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่ง อัลกุรอานได้ถูกท่องจำและบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรจากปากของศาสนทูตมุฮัมมัด ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน ผู้ที่ได้รับการประทานวิวรณ์ลงมา ซึ่งไม่มีสิ่งใดเพิ่มเติมหรือลดน้อยลงไป ทั้งที่ชาวมุสลิมมีสำนักงานคิดที่แตกต่างกันไปและมีแนวทัศนะที่หลากหลาย แต่พวกเขาก็ไม่ได้ขัดแย้งในอัลกุรอานแม้เพียงคำเดียว อัลกุรอานถูกปกปักรักษาไว้อย่างดี และถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นตลอดหน้าประวัติศาสตร์ ด้วยการจดจำอย่างแม่นยำที่สุด และมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างละเอียดและปราณีตที่สุด รวมถึงวิธีอ่าน การออกเสียง การท่องจำในใจ วิธีการเขียนและวาดลวดลายอักษรในเล่มคัมภีร์ ซึ่งไม่มีตกหล่นแม้เพียงอักษรเดียว หรือเพิ่มเข้ามาแม้สระเดียวก็ตาม และหากแม้นว่าจะมีใครสักคน ซื้อเล่มคัมภีร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันจากพื้นที่ห่างไกลสุดของประเทศจีน หรือแอฟริกาตอนกลาง แล้วนำไปเปรียบเทียบกับคัมภีร์อัลกุรอานฉบับที่เขียนด้วยมือเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อน และเล่มที่ถูกเก็บรักษาตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก เขาก็จะพบกับความพิศวงอย่างมาก เมื่อได้พบว่าทั้งอักษรและคำต่างๆ รวมถึงวิธีการอ่านยังคงเหมือนเดิมโดยไม่มีการดัดแปลงหรือบิดเบือนใดๆเลย ทั้งที่อยู่ต่างยุคต่างสมัย และมีภาษาที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดมีความเหมือนกัน ไม่ว่าท่านจะได้ยินการอ่านจากเด็กที่ท่องจำออกมาจากใจของเขาในประเทศอินโดนีเซียปัจจุบัน หรือจากผู้รู้มุสลิมที่สอนผู้คนในเมืองมักกะฮ์เมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว ในเรื่องนี้อัลกุรอานได้ระบุไว้ว่า ซึ่งไม่แปลกเลย เพราะอัลลอฮ์ทรงรับประกันว่าจะปกปักรักษาอัลกุรอานด้วยพระองค์เอง พระองค์ได้ตรัสว่า